นี้มาในช้อยของ Pick a Card นะคะว่าเขามีใจให้หรือคุณคิดไปเองนะคะ พี่บุ๊จะมีไพ่ให้เลือกทั้งหมด 3 ชุดนะ คุณเลือกเอานะคะ
3, 2, 1.
เลือกไพ่นะคะ ชุดที่ 1 ชุดที่ 2 ชุดที่ 3 ค่ะทำสมาธินะคะ เขามีใจให้หรือคุณคิดไปเอง พี่บุ๊จะอ่านจากชุดที่ 1 ก่อนนะคะ ดูซิว่าตัวคุณเป็นอย่างไรจริงๆแล้วคุณเป็นคนน่ารัก คุณเป็นคนรื่นเริงเฮฮานะ และมักจะชอบอยู่กับสังคมนะ ชอบไปไหนอยู่กันเป็นเพื่อนฝูงมีสังคมอะไรอย่างเงี้ย คุณเองก็ดูน่ารักมากเลยนะคะ ในสายตาเขานะ ถามว่าเขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ จริงๆแล้วเขาคนนี้ก็เป็นคนที่มีความอ่อนหวานนุ่มนวลเลยนะ มีความแบบดูเป็นคนที่ดูเป็นชอบดูแลคนอื่นนะ แต่ทีเนี้ยเขาว่าเหมือนยังอยู่ในจุดที่เขาต้องแบกภาระทำอะไรไว้หลายอย่าง ทำให้เขารู้สึกว่าเขายังให้ความสำคัญกับในเรื่องของการงานนะ และเวลาที่เขาจะทำอะไรอ่ะเขาดูเด็ดขาดอ่ะ ดูเด็ดขาดเลยนะ และช่วงนี้ถามว่าเขาคนนั้นยังมีใจหรือคุณคิดไปเองนะคะ จริงๆต้องบอกอย่างนี้ว่าคุณเนี่ยมีใจให้เขามากกว่าเขามีใจให้คุณ เพราะเขาคนนั้นให้ความสำคัญกับเรื่องอื่นมากกว่า และเขาตัดรอนความสัมพันธ์ของเรานะคะ จริงๆเขาก็ไม่ใช่ว่าเขาไม่มีใจให้คุณนะ มีใจแต่ไม่เท่ากับที่คุณมีให้เขานะคะ และเขามักจะเลือกสิ่งอื่นมากกว่าเลือกคุณนะคะ ต่อไปสำหรับคนที่เลือกไพ่สำหรับที่2นะคะ มาดูกันซิว่าคุณเป็นอย่างไร โอ้โห จริงๆแล้วคุณนี่ บุคลิกของคุณเป็นคนที่ ถ้าคุณเป็นผู้หญิง คุณเป็นผู้หญิงที่เหมือนผู้ชายมาก คุณมีความมุ่งมั่น มีความเด็ดขาด ดูแมนน่ะ แต่ก็เป็นคนที่เจ้าระเบียบ และเด็ดขาดอยู่ในทีนะ เป็นคนดุอ่ะ อย่างนี้เลยนะ ดูซิว่าเขาคนนั้นเป็นอย่างไร บอกแบบนี้นะคะว่าคนนี้จริงๆแล้วอ่ะเขาอ่ะมีใจให้กับคุณนะ เขามีใจให้เขาอยากจะสร้างครอบครัวกับคุณด้วยซ้ำไป แต่เขาอ่ะไม่กล้านะ เขากลัวคุณนะคะว่าคุณเองมีบุคลิกที่ดูเหมือนเป็นผู้นำอ่ะแต่คนนี้เขาจะเป็นคนที่ดูเซนซิทีฟมากนะ แล้วก็มีเรื่องอะไรที่เขาชอบเก็บงำอยู่ภายในใจเขา แต่เขาอะต้องการที่จะมีครอบครัวที่เพียบพร้อมซะทุกอย่างนะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ เขาก็กลัวคุณดีกว่านะ แต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายใช่ไหม เขาก็อยากจะให้คุณอะเป็นผู้นำเขาแบบนั้นนะ ทีเนี้ยช่วงเนี้ยมันยังเป็นช่วงที่ เขาพยายามจะเปิดใจนะอยากจะเข้าหาคุณด้วยซ้ำไปคุณมองเขาบ้างหรือเปล่าคะถือว่าคำตอบนี้นะเรื่องนี้เนี่ยเขามีใจแต่เขากลัวคุณนะคะ คนเลือกเซตที่2จะเป็นแบบนี้นะคะมาดูไพ่สำรับที่3นะคะโอ้โหจริงๆแล้วคุณเนี่ยเป็นคนที่1คำพูดคำจาดี2คุณมีเสน่ห์กับคนอื่นนะ3คุณอาจจะดูเจ้าชู้ในสายตาของเขานะคะเพราะคุณมีเสน่ห์นะคนก็เข้าหาคุณแล้วคุณเข้าไปหาใครเนี่ยมันก็ดูจะเป็นเรื่องเป็นราวซะเสมออะไรอย่างนี้นะจ๊ะเอาเป็นว่าระหว่างคุณกับเขาอาจจะมีเรื่องขัดแย้งอาจจะมีบุคคลที่3เข้ามาแทรกนะ อย่างนี้นะคะต้องกลับไปย้อนกลับไปตอนที่เราเคยคุยกันตอนเริ่มต้นนะคะความรู้สึกดีๆแบบนั้นเนี่ยมันยังคงมีอยู่หรือเปล่าเพราะคนนี้บอกได้เลยว่าเขามีใจกับคุณเต็มที่เลยนะคะเพียงแต่ว่าบุคลิกของคุณน่ะมันดูแบบว่าดูทำให้เขาไม่มั่นใจนะว่าเขากลัวว่าคุณมีคนอื่นไง เขาก็เลยแบบอาจจะมีเรื่องทะเลาะกันซะด้วยซ้ำไปนะคะกลับไปเริ่มต้นใหม่ดีกว่านะเหมือนกับเริ่มต้นใหม่กับคนเดิมอะไรอย่างนี้นะ สรุปแบบนี้นะคะคนใครที่ได้ไพ่ชุดที่3ยินดีด้วยค่ะคุณมีเสน่ห์นะและเขามีใจให้คุณค่ะอย่างนี้ไว้เจอกันในเรื่องต่อไปวันพรุ่งนี้ค่ะไปละค่ะ